สักหนึ่งตัวละครก็ยังไม่ออกเลยฮะตอนนี้นะ ใจใจเริ่มเสียละตอนนี้ ใจกูเริ่มเสียละนะบอกเลย อ่า โอเคตัวแรกมาแล้วดูกันนะครับเป็นตัวอะไรเอ่ย
お前を叩き潰して僕の力を証明するんだ。
แกมมี่ เอาละฮะแล้วก็ ผมจะบอกว่าผมมีกิลด์ด้วยนะฮะโอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ กิลด์นะครับกิลด์ของผมกิลด์เลือดผสมนั่นเองนะฮะ นะ ก็กิลด์นี้เป็นรูปหน้าตาอย่างนี้เลยนะฮะโลโก้กิลด์ ประมาณนี้ทุกคน สมาชิกยังไม่มีก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้ามาแบกกิลด์นี้กันด้วยนะครับที่ตั้งชื่อกิลด์เป็นเลือดผสมเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะว่า ก็ยินดีต้อนรับไม่ว่าจะเป็น เลือดฮอนโลนะเลือดควินซี่ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหลานใครใหญ่โตแค่ไหนนะครับก็เข้ามาอยู่ในกิลด์เราได้นะครับไม่จำแนกไม่จำกัดอายุไม่อะไรทั้งนั้นมาชิวๆมาสบายๆนะครับยินดีต้อนรับทุกคนจริงๆนะอยากให้เข้ามาเป็นสมาชิกในกิลด์ของผม จริงๆนะฮะเออเข้ามาแบบเล่นๆอะไรหัวๆก็ได้ครับชิวๆนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะ นะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในกิลด์เลือดผสมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย โอเคประมาณนี้อยากฝากแค่กิลด์ไว้ ประมาณนี้เล็กน้อยฮะ โอเคขอบคุณมากครับ โอเคก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะมีอัปเดตนะครับทุกคนจะเห็นประกาศแล้วนะครับวันนี้ นะ ประกาศก็คือนี่ ตัวใหม่เจ้าแกรมมี่นะฮะคือกล่องนี้ ที่เข้าวันนี้ตอนบ่ายสองนะครับตอนนี้ก็บ่ายสองสิบแปดแล้วก็น่าจะเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ก็จะมีอิจิโกะ อุนคิโอร่านะครับกิมจอแล้วก็ไอหมายเลขห้าแล้วก็ชูเฮ นะครับแล้วก็อุคิทาเกะ แล้วก็น้องมนุษย์ที่ อยู่กลุ่มเดียวกับพี่พี่โจที่ขโมยพลังอิจิโกะเรานะฮะแล้วก็น้องเนวนะฮะ ดูกัน อ่านี่ฮะคือกล่องนี้นะมีทั้งหมดยี่สิบ step นะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูข้อมูล step กันก่อน อ่า ของแถมก็จะเป็นแค่ อันนี้แหละนะไอสีทองทองเนี่ย ผมคิดว่าผมจะแค่เอาแค่ห้า step แรกนะครับทุกคน นะ ผมคิดในหัวนะผมคิดว่าคงไม่เกินห้า step แรกนะผมอยากได้แค่แกมมี่ตัวเดียวนะครับ นะโอเคไปดูไปดูกันเลย ขอแค่แกรมมี่ตัวเดียวเท่านั้นที่ผมโอ้ ไม่ดีละ เปิดมาก็ไม่ดีเลย ไม่ดีแล้ว แกรมมี่แกรมมี่แกรมมี่แกรม โอ้ โอ้แย่แล้วทุกคนแย่แล้ว กูบอกเลย แกรมมี่แกรมมี่แกรมมี่แกรม ว้า สาม step แม่ อ่า สักหนึ่งตัวละครก็ยังไม่ออกเลยฮะตอนนี้นะ ใจใจเริ่มเสียละตอนนี้ ใจกูเริ่มเสียละนะบอกเลย อ่า โอเคตัวแรกมาแล้วดูกันนะครับเป็นตัวอะไรเอ่ย
お前を叩き潰して僕の力を証明するんだ。
แกมมี่ เฮ้ย เฮ้ยมันได้อย่างนี้ท่านผู้ชม นะ ผมบอกแล้วผมอยากได้แค่มันตัวเดียวนะมันตัวเดียวเท่านั้น นะ ตัวอื่นช่างโคตรพ่อมัน นี่ ตัวอื่นกูไม่อยากได้อะแต่ว่า เปิดเปิดอีกกล่องนึงเพราะมันการันตีห้าดาวนะครับก็เปิดอีกกล่องนึงไปนะแต่ว่าสิ่งที่ผมเนี่ยอยากได้อะผมได้มันมาแล้วโอเคก็ประมาณนี้ เออนะ ต้องอะไรเยอะเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคนะโอเค
いやー、たまに浴びる夏の日差しは
ใครว่าเฮีย
気持ちいいな。
อุชิตะเกะนะฮะ โอเค อุชิตะเกะ แล้วร่างนี้ก็เก่งนะแต่ว่า
はっ。
แต่ถ้าถามใจผมอะ ก็อุนคิโอล่านะ จริง เนี่ย ในนี้นะทั้งหมดนะ อยากได้แค่แกมมี่กับอุนคิโอล่าสองตัว นอกนั้นอะไม่อยากได้นะ อิจิโกะเฉยๆเพราะว่ามีแล้วกิมจอร่างนี้ก็ ก็เท่ดีแต่ว่าไม่ได้ชอบกิมจอไงเนี่ยชอบแค่สองตัว เอาว่าแค่นี้แหละอ่ะพอแล้วพอแล้ว เออ นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อยู่ไหนวะจัดเข้าทีมสามเลย จัดเป็นทีมอัพเวลเป็นทีมต่อไปนะครับ เพราะว่าผมกำลังปั้นไอ้สามตัวนี้ให้มันแบบเวลเต็มอยู่ นะ โอเค แกรมมี่ก็จะเป็นทีมที่สี่ จัดไป ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน มา เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดพี่แกรมมี่เรานะฮะ โอเค ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการอัพขึ้นหกดาวนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมก็เดินทางมาถึงการเป็นหกดาวแล้วนะฮะทั้งสามตัว นะครับ ผมขออนุญาตเอา <laughs> ไปลง story นะฮะ เพราะว่าเอาไปลงโหมด story เพราะว่า ทั้งตั๋วแล้วก็เงินของผมเนี่ยนะ มัน มันต้องเก็บไว้ไปทำอย่างอื่นนะครับท่านผู้ชมนะ จริง คือไม่ได้เลยอะ เอาอันนี้มันภาคดาบฟันวิญญาณขอเล่นภาคหลักแล้วกัน ภาคหลักหน้าสุดท้าย อันนี้โหมด hard นี่หว่า โอเคอ่ะอันนี้ แม่งมีเสียงเสียงกระพือปีกของอุนเคียร่าด้วย ให้ตายเถอะ โอเคไป ประมาณนี้ฮะไอสองตัวใหม่ที่เราเปิดได้เดี๋ยวเราจะลอง test ในเกมให้ดูนะฮะ
勝ち目はない。
โอเคอุยเกะก่อนแล้วกันนะครับผมมาดูส่วน gameplay กัน อ่าตีธรรมดา อุ้ย กูเห็นร่างนี้แล้วกูอยากเล่นสงกรานต์เลยบอกเลย skill หนึ่งนะฮะ โอเคชายหาด skill สอง อืมพายุทราย ส่วน skill สาม skill สามทำอะไร อืม เป็นสาม skill ที่แม่งอยู่แต่ชายหาดทั้งนั้นเลยอ่ะ มึงจะอยู่ชายหาดอย่างเดียวเลยอ่ะ เออ ต่อไปแกรมมี่โอเค แกรมมี่ฮะ
こら。
อ่าเอฟเฟกต์การตีจะมีสี่ครั้ง มีดปืนดินแล้วก็ทุบ
こら。
นะ มีดปืนดินทุบประมาณนี้
こら。
เขาปรบมือด้วยนะ
こら。
เนี่ยปรบมือ เย็ดเค ดูส่วนสองของ skill หนึ่ง
無駄だよ。
เป็นน้ำ เป็นน้ำอีกแล้ว skill สอง
見せてあげるよ。
เฮ้ยอะไรอะ missile ไอสัตว์ missile skill หนึ่ง
無駄だよ。
เป็นน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill สาม
叩き潰す。
อืม skill สามเป็นมือทุบ เป็นมือทุบลงมา skill เอ็ก อะ
宇宙空間に包まれて死ね。
เย็ดเค skill เอ็ก เนี่ยเป็นติด buff ด้วยนะครับทุกคน แบบเหมือนแบบแยกร่างแล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นอวกาศด้วยเมื่อกี้ นะ
見せてあげるよ。
ดึงเข้าหลุมดำดึงเข้า black hole อะไรเงี้ย ถือว่าทำสวยสวยเลย
無駄だよ。
สวยแหละอืม
叩き潰す。
เออสวยเลยจริง สวยมาก
無駄だよ。
無駄だよ。見せてあげるよ。
สวย
無駄だよ。
โอเคมาดูในส่วนของ Animation Ulti กันนะฮะ ดูกันเลย เอ้า มีแกรมมี่สองตัว หวานเจี๊ยบ
わけがわからないでしょう。
ควายมันตายก่อน โอ้ย
理解できた？
มันตายก่อน กูจะบ้า แม่งตายก่อน เอ้ย
勝ち塵となれ。愚か。
เธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามานาน
塵となれ。
หรือคบฉันด้วยความเดียวดาย
逃がさん。
แค่มีกันไว้แค่เหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ
塵となれ。
เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครึ่งในใจ
愚か。塵となれ。逃がさん。
หรือคบฉันไว้ไปวันวัน อยากให้เธอลองมองหน้ากัน บอกให้แน่ใจ
塵となれ。
เธอคือความกังวลรัก
逃がさん。
ยังไง
愚か。塵となれ。
叩き潰す。無駄だよ。見せてあげるよ。
見せてあげるよ。 Black Hole
宇宙空間に包まれて死ね。
อย่ามาซีเหล่งโก้กับฉัน มา กูกดก่อนเลยแหละ รอบเนี้ย เดี๋ยวมันตายก่อน
想像する力は単純に倍だ。なすすべがないってこういうことさ。
เชโด เชี่ยแบบ
愚か。
ตรงปกเลย
さあ、まずは準備運動からだ。
เหมือนอนิเมะเลย
あ、あれ
จริง
助かるよ。
อะไรเนี่ย อันนี้เป็นลมแดด what the fuck โอเค ประมาณนี้
よし、もう一回。
โอเค ประมาณนี้นะทุกคนประมาณนี้ เออ ไม่มีอะไร ประมาณนี้ มาให้หายคิดถึงเฉยๆบวกอ่ะมีตัวละครที่แบบอยากได้ในช่วงนี้ก็เลยมาทำคลิปนะครับผม นะ ก็ ยังเหลือพี่ไอเซนนะ เป็นตัวเดียวที่ผมอยากได้มากอยากได้สลาคิร่างสองดาบกับไอเซนครบรอบกี่ปีวะไอเซนที่มันแบบ ร่างเท่ๆหน่อยอะ ที่ skill มันดูดเลือดอะทุกคนนั่นแหละอยากได้มากเลยร่างนั้น นะ อืม อยากได้แค่สองร่างนั้นแหละแล้วก็จะหยุดเล่นละ เออ ถ้ามีร่างใหม่มาก็ค่อยกลับมาเล่น คือตอนนี้แบบมันฟูลแล้วหมายถึงความสุขในเกมเนี่ย มันหลายตัวละครแล้วที่เราอยากเล่น แล้วเราได้ครอบครองมัน ประมาณนี้ บางตัวไม่ได้ปั้นปั้นให้สุดด้วยนะแค่แบบว่ามีมันอยู่ไว้ในกำมือแล้วก็เออรู้สึกดีใจแล้ว โอเคประมาณนี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็บอกกัน แล้วเจอปืน